สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ช่วงต้นเดือนธันวาคม 2566 วันนี้ผมลงมายังไร่แปลงมันสำปะหลังสาธิตของไร่ส.เกษตรนะครับ พามาดูแปลงมันพันธุ์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ เมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานะครับ สามารถที่จะขายได้ในราคามัน 25% นะครับ ขายได้ในราคา5บาท70 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ถ้า 30% ก็คือเกือบ 6 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ จะเห็นว่าราคาสูงมากนะครับ แล้วก็ถ้าประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว ถ้าใครดูคลิปผมจะเห็นว่าผมลงในส่วนของมันพันธุ์นี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วก็มีโรงแป้งแถวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาที่เอาพันธุ์มาแจกแถวนี้ แล้วก็พบว่าเกษตรกรแถวนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่โซนสอลานมันนะครับ แถวอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรเอาไปปลูกเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ผ่านพ้นไปประมาณ 2 เดือนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาท่านผู้ชมลงมาดูแปลงที่ปลูกนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงของส.เกษตรเองนะครับ ที่ปลูกไว้เพื่อที่จะสาธิตให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ราคาล่าสุดของมันพันธุ์นี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าพันธุ์มันแว็กซี่นะครับ หรือว่าพันธุ์มันข้าวเหนียวนะครับ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดพันธุ์มันชนิดนี้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับ ก็จะลงรายละเอียดไว้ในส่วนของ มันชนิดนี้นะครับ ซึ่งเป็นมันราคาที่ค่อนข้างจะถือว่าแพงนะครับ ก็คือราคาสูงกว่ามันปกติประมาณเกือบ2 บาทนะครับ ในส่วนของมันแว็กซี่พันธุ์นี้นะครับ หรือว่าที่ชาวบ้านเราเรียกภาษาชาวบ้านก็คือมันพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ พันธุ์ที่เราปลูกทั่วไปก็คือมันพันธุ์ข้าวเจ้านะครับ ลักษณะของแว็กซี่เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือมีความเหนียวนะของแป้ง เพราะฉะนั้นจากคุณสมบัติของแป้งเนี่ยเขาแตกต่างจากพันธุ์มันทั่วไปก็คือมันข้าวเจ้านะครับ ก็เลยเอาไปใช้เป็นผลิตภัณฑ์ชนิดพิเศษนะครับ ก็ทำให้มูลค่าของในส่วนของมันแว็กซี่ราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีการปลูกมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นในช่วงฤดูกาลหน้าเนี่ยแถวโซนนี้น่าจะออกประมาณ 10-20 ไร่นะครับ แล้วก็สอลานมันก็รับซื้อนะครับ เดี๋ยวเราลงมาดูในส่วนของ แปลงมันนะครับ ที่ผ่านพ้นไปประมาณเดือนกว่านะครับ ตรงนี้เป็นมันประมาณเดือนกว่า แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะพูดรายละเอียดตรงนี้ขออนุญาตขอบคุณในส่วนของสปอนเซอร์ที่สนับสนุนนิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนของสารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับท่านผู้ชมไปขีดปุ๊บเขียวปั๊บทันทีนะครับภายในอาทิตย์หนึ่งนะครับ โดยเฉพาะมันสำปะหลังนี่เอาไปทดลองใช้แล้วได้ผลดีนะครับ แล้วก็สารปรับปรุงดินนะครับ เป็นสารรองพื้นดินก่อนที่จะปลูกในรอบต่อไปนะครับ ก็คือตาระฆังทองนะครับ ก็ใช้แล้วดีนะครับ ก็บอกต่อท่านผู้ชมนะครับ ก็สนับสนุนในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับ เดี๋ยวเราลงมาดูพันธุ์มันตัวนี้นะครับ จากการที่ปลูกไปประมาณ เดือนครึ่งนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเกิดดีนะครับ แล้วก็ลักษณะพิเศษของเขาใบเขาจะเรียวกว่า ถ้าดูจากมันประมาณเดือนครึ่งนะครับ ใบเขาจะเรียวกว่าในส่วนของพันธุ์มันทั่วไปนะครับ ก็คือจะเรียวแล้วก็เอกลักษณ์พิเศษก็คือเขาจะแตกเยอะนะท่านผู้ชม ก็คือเขาจะแตกกิ่งออกมาเยอะ พอต้นโตเนี่ยก็จะแตกออกมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็พบว่าการเกิดนะครับ ลักษณะการเกิด ไม่เห็นความแตกต่างเลยนะครับ ระหว่างมันทั่วไปกับมันพันธุ์แว็กซี่นะครับ เพราะฉะนั้น ระยะแรกเนี่ยก็คือของการปลูกเนี่ย ดูแลรักษาเหมือนมันทั่วไปนะครับ ก็คือใช้ปุ๋ยรองพื้นทั่วไปตรงนี้ใช้ปุ๋ยรองพื้นนะครับ ปุ๋ยยูเรียผสมกับสารปรับปรุงดินนะครับ ตาระฆังทองนะครับ รองพื้นไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปประมาณเดือนครึ่งท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเกิดดี แล้วก็ลักษณะใบเขาจะเขียวนะครับ ซึ่งก็ จากการดูประมาณ 1-2 เดือนนี้ก็คือลักษณะการดูแลตอนนี้ไม่แตกต่างจากในส่วนของพันธุ์มันทั่วไปนะครับ เวลาพูดผมพยายามเปรียบเทียบกับพันธุ์มันทั่วไปเพราะว่ามีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามาโทรเข้ามาคุยโทรเข้ามาแลกเปลี่ยนกันว่า จากราคาที่มันแพงเนี่ย การดูแลมันต้องดีกว่ามันทั่วไปไหมซึ่งก็จากการที่สอบถามนักวิชาการทางการเกษตรของบริษัทที่เขาลงมาส่งเสริมเนี่ยก็พบว่าการดูแลเหมือนพันธุ์มันทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ เตรียมปลูกเหมือนกันยกร่องเหมือนกันรองพื้นเหมือนกัน แล้วก็กำจัดวัชพืชกำจัดหญ้าเหมือนกัน แล้วก็ใส่ปุ๋ยตามรอบเหมือนกัน ช่วงแรกใส่ตัวที่มีตัวเอ็นเยอะๆเหมือนกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ระเบิดหัวเหมือนกัน ที่สำคัญในส่วนของขนาดของหัวเท่าที่ดูจากปีที่แล้วที่ท่านผู้ชมมาขายเนี่ยก็หัวใกล้เคียงกับพันธุ์มันที่มีแป้งเยอะๆนะครับ หัวใกล้เคียงกับพวกพันธุ์มันเกษตรศาสตร์ทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของหัวมันแล้วก็การดูแลไม่มีความแตกต่างนะครับ ที่ต้องย้ำตรงนี้เพราะว่ามันตรงนี้เนี่ยช่วงต้นพฤศจิกานี้นะครับ เมื่อปลายพฤศจิกาเนี่ยโรงแป้งเขารับซื้ออยู่ที่ 25% เนี่ย5บาท70 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ในขณะที่มันทั่วไป 25% อยู่ที่ประมาณ3บาท50ถึง4บาทนะครับ3บาท50นะครับ3บาท60ราคาต่างกัน2บาทเลยนะท่านผู้ชมมันต่างกันเยอะนะครับ ผมก็เลยพยายามที่จะรีวิวแล้วก็แนะนำให้ท่านผู้ชมเอาไปปลูกโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนใกล้เคียงกับสอลานมันรอบๆ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ปลูกแล้วก็สามารถเอามาขายที่ในส่วนของสอลานมันได้ แต่ข้อจำกัดของเขาคือจะมีรอบในการขุดนะครับ หมายความว่า โรงงานเขาจะรับซื้อเดือนหนึ่งประมาณครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีรอบ เพราะฉะนั้นโรงงานเขาก็ลงมาสั่งส่งเสริมในส่วนของส.เกษตรวันหยุดก็ติดตามนะครับเขาเอาตัวในส่วนของไม่ว่าจะเป็นน้ำยาท่อนแช่ท่อนพันมันมาให้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ลงมาติดตามนะครับ ก็เป็นในส่วนที่ทางโรงแป้งที่เขารับซื้อเขาเข้ามาส่งเสริมนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นโรงแป้งบริษัทอะไรก็ย้อนกลับไปดูประมาณ เดือน 2 เดือนที่แล้วนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ในส่วนของโรงแป้งอื่น ถ้ามีอะไรดีๆ ที่จะแนะนำเกษตรกรแล้วก็ อยากให้ลานเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ทางส.เกษตรวันหยุดก็ยินดีนะครับร่วมกับส.ลานมันในการเผยแพร่เช่นเดียวกับพันธุ์มันแว็กซี่เนี่ยเนื่องจากว่ามันขายได้ราคาดีเราก็อยากให้เกษตรกรเนี่ยมีกำไรแล้วก็ขายมันได้ราคาดีมีความเป็นอยู่ที่ดีโดยที่การลงทุนปลูกจะไม่มีอะไรแตกต่างจากมันทั่วไปนะครับแต่ย้ำว่าราคาตอนนี้ต่างกัน2บาทนะครับถ้ามันทั่วไปเนี่ย 25% ประมาณ3.50 บาทถึง3.80 บาทเนี่ยแต่ตอนนี้มันแว็กซี่ที่รับซื้อ 25% อยู่ที่5.70 บาทนะครับไม่ต้องพูดถึง30นะครับ 30% นี่เกือบจะแตะในส่วนของ6บาทอยู่แล้วนะครับในส่วนของพันมันตัวนี้แล้วก็ท่านผู้ชมก็จะถามมาว่าแล้วถ้าปีต่อไปมันตกราคามันจะเป็นยังไงนะครับ ราคามันจะสูงกว่ามันทั่วไปอยู่ประมาณเกือบ2บาทท่านผู้ชมต่อให้พันมันทั่วไปที่เราปลูกเอามาส่งราคามันตกแต่ตัวนี้ราคามันก็จะอัพขึ้นมาเพราะฉะนั้นมองแล้วว่าในส่วนของความคุ้มเนี่ย ถึงแม้หัวมันอาจจะเล็กกว่าในส่วนของมันพันธุ์ใหญ่ๆนิดนึงพันธุ์ที่หัวใหญ่นิดนึงแต่ว่าเมื่อเทียบกับราคามันต่างกันเยอะก็ยังมองว่าคุ้มนะครับอย่างปีที่แล้วเกษตรกรที่ปลูกเนี่ยก็เอามาส่งก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ3ตันต่อไร่นะครับแล้วก็จากที่นักวิชาการการเกษตรของบริษัทเขาก็บอกว่าถ้าดูแลดีๆมันมีโอกาสที่จะได้ 5-6 ตันต่อไร่นะครับท่านผู้ชมดูที่สมมุติว่าได้5ตันต่อไร่แล้วขายได้ประมาณเกือบ6บาทนะครับก็คือไร่หนึ่งนี่ประมาณ 30,000นะครับ ซึ่งหายากนะครับในการปลูกมันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ท่านผู้ชมที่อยู่โซนรอบๆสอลานมันรัศมีแถวนี้หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นหนองบัวลำพูอุดรหรือหนองคายก็มีหลายท่านที่ walk in เข้ามาแล้วก็มารับพันธุ์มันที่นี่แล้วก็ปีต่อไปก็จะเริ่มมีการปลูกสำหรับในวันนี้ก็คือพามารีวิวดูให้เห็นว่าการเจริญเติบโตของมันเนี่ยไม่มีความแตกต่างจากในส่วนของพันธุ์มันทั่วไป กระบวนการดูแลการรักษาเหมือนกันต้นทุนเท่ากันท่านผู้ชมพูดตรงๆต้นทุนเท่ากันแล้วก็ในส่วนของท่อนพันธุ์มันเนี่ยก็ไม่ได้ขายนะครับทางบริษัทเขาเอามาแจกแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมปลูกเยอะๆทางบริษัทที่เข้ามาส่งเสริมเขาก็นอกจากจะซื้อหัวมันแล้วเขาก็รับซื้อท่อนพันธุ์ไปต่อด้วยนะครับก็คือท่อนพันธุ์เนี่ยเขารับซื้อคืนนะครับรับซื้อคืนแล้วเขาไปไหนเขาก็เอามากระจายไว้ที่สอลานมันแล้วก็ให้ท่านผู้ชมที่สนใจเอาไปปลูกนะครับแล้วก็เวลาขายก็คือเราก็จะมีการกำหนดในส่วนของเวลาในการซื้อสอลานมันจะซื้อประมาณ 3-4 วันนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปส่งที่โคราชนะครับนี่คือภาพรวมที่อยากจะแนะนำท่านผู้ชมนะครับว่าปลูกมันพันธุ์นี้นะครับในช่วงรอบนี้ขายได้5.70 บาทต่อกิโลกรัมนะครับบนพื้นฐาน 25% เท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมแป้งมันมาเปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เวลาเอาไปปลูกก็จะย้ำตลอดว่าไม่แนะนำให้เอาไปปลูกเยอะๆเพราะว่าปัญหาของเขาคือความยืดหยุ่นในการขายสมมุติว่าท่านผู้ชมปลูกมันแล้วเนี่ยเกิดฝนตกหนักขึ้นมาแล้วกลัวหัวมันเน่าถ้าเราจะขุดมามันก็ไม่มีที่ขายเขาจะกำหนดเพราะฉะนั้นคนที่จะปลูกผมแนะนำ2ส่วนก็คือ1ไม่ต้องปลูกเยอะ2ก็คือพื้นที่ปลูกอย่าเป็นที่ลุ่มเพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันท่วมขังแล้วหัวมันเน่าเราไม่สามารถที่จะขุดมาขายได้ในตอนนั้น หรือถ้าจะขายก็ขายได้แค่ราคามันทั่วไปนะครับ ก็โรงแป้งก็รับซื้อในราคามันทั่วไปวัดเปอร์เซ็นต์แป้งทั่วไปเหมือนกันนะครับลานก็เช่นกันก็รับซื้อเป็นมันรวมราคาถูกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่อยากเอามาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณในส่วนของสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ สารปรับปรุงดินตาระฆังทองนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ในส่วนของส.เกษตรวันหยุดแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของส.เกษตรวันหยุดนะครับก้าวเข้าสู่ผู้ติดตาม 200,000 ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ